สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาสร้างบ้านโมเดิร์น นะครับ2ชั้น นะครับผม เดี๋ยวผมส่งบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ผมบ้านก็ ประมาณนี้ครับแบบบ้าน นี่ครับผม ขนาดบ้านก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ 1 2 3 4 5สูง5บล็อกนะครับท่านผู้ชมนี่ นับขึ้นเลยสูง5บล็อกนะตรงนี้ก็ สูง5บล็อกนะครับ ต่อไปประมาณ17บล็อกนะ นี่ครับผมไปครับปึ๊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 บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม ต่อขึ้นครับ5บล็อกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็เว้นไว้ก่อนนะครับนี่ตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะเว้นไว้เว้นไว้ ก็นับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมต่อขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ จากตรงนี้ จนถึง ตรงนู้นนะครับคือ17บล็อกนะครับท่านผู้ชม ต่อมาเลยครับตรงนี้ ต่อมาอีกครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม ก็ได้ประมาณนี้ครับ ขนาดบ้านก็ ยาว17กว้าง11เอ้ย12นะครับ กว้าง12นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ก็ต่อมาอีก8บล็อกนะครับท่านผู้ชมนี่ ประมาณนี้นะ7บล็อกนะต่อมา7บล็อก รวมกับบล็อกอันนั้นเป็น8นะ นี่ครับผม ตรงนี้ก็ใช้บล็อกสีดำนะครับท่านผู้ชมต่อขึ้นมานะ ปึ๊บปึ๊บ ได้ส่งประมาณนี้นะครับดึงมาใส่กันนะ นี่ครับผม อีกปึ๊บ มาครับผม ปึ๊บปึ๊บ ต่อขึ้นครับต่อบล็อกขึ้นนะ นี่ครับ สี่บล็อกก็จะเชื่อมกันประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ต่อขึ้นครับผม นี่เลยครับ ตรงนี้ต่อขึ้น เว้นไว้เป็นประตู1บล็อกนะ ตรงนี้ปิดไปเลยนะครับท่านผู้ชมปิดไปเลย ตรงนี้ก็บล็อกเว้นบล็อกนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นหน้าต่างนะครับนะ นี่ผมก็เป็นหน้าต่างนะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ คือปิดไปเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือผมทำผิดนะ คือปิดไปเลยนะครับนะตรงนี้ปิดไปเลยนะ เนี่ยคือผมทำผิดนะแต่ว่าเดี๋ยวผมมาแก้นะครับท่านผู้ชม ปิดไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ นี่ครับผมก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับนะ แล้วเราก็มาต่อบล็อกตรงนี้ครับลากมาเลยนะ ตามไอ้นี่เลยนะครับท่านผู้ชม8บล็อกนะครับท่านผู้ชมนี่ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมต่อออกมานะนี่ ตรงนี้ก็เชื่อมใส่กันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับทรงด้านล่างนะครับชั้นล่างนะ ชั้นล่างก็ประมาณนี้นะ นี่เลยนะครับแล้วเราก็จะปูพื้นนะครับปูพื้นด้านในนะครับท่านผู้ชมนี่ ปูไปแบบนี้เลยนะครับนะ ปึ๊บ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  นี่ครับผมคือเราก็จะปูให้เต็มเลยนะครับนะ นี่ครับได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มาครับเดี๋ยวเรามาอุด ตรงที่เราลืมนะครับนะตรงที่เราทำพลาดไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมเราก็จะอุดประมาณโอ้โหลูกพี่เข้าบ้านผมไปทำไมเนี่ยอุดไปเลยครับผม นี่ครับ มาปูพื้นด้าน บนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับปูพื้นเป็นจะทำเป็นชั้น2นะครับปูให้เต็มเลยนะ โอเคครับพอเราปูเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะตั้งเสาขึ้นเลยนะ ตั้งเสาใช้เป็นบล็อกสีดำนะครับตั้งขึ้น4บล็อกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็จะเอาบล็อกสีขาวนะครับท่านผู้ชมมาวาง บนหัวนะครับเพื่อ ให้มันมีมิตินะครับท่านผู้ชมนี่นะครับประมาณนี้นะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมก็จะวางประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม <coughs> เดี๋ยวเราก็จะวางมาแบบนี้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ถูกบอกครับตั้งเสาขึ้นครับทีนี้ ตั้งเสาขึ้นนะครับท่านผู้ชมนี่ โอเคนะครับนี่ครับผมเราก็จะตั้งตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับนี่ถูกบอกครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะ ปิดหลังคาไปเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ หลังจากที่เราปิดเสร็จแล้วก็เป็นรูปทรงประมาณนี้ครับ เรามาตั้งเสาขึ้นเลยนะ นี่ครับผมตั้งเสาด้านในบ้านนะขึ้นปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับผม ทำแบบนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็ตั้งเสาขึ้นครับผม นี่ครับผมตั้งเสาขึ้น ปึ๊บ นี่ครับผม แล้วก็โยงใส่กันนะครับท่านผู้ชมนี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม ต่อไปก็ทำ ชานด้านนอกนะครับนะนี่ ก็ทำประมาณนี้นะ นี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผมต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับนะ ตรงนี้ก็เราก็จะเชื่อมปิดเลยนะครับด้วยบล็อก slab นะ slab เราปิดด้านบนนะครับ เราก็จะปิดประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  พลาดนิดนึง เดี๋ยวผมปิดไปเลยนะ ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวแล้วก็เราก็จะต่อบล็อกขึ้นทำขึ้นเป็นเสาอีกนะครับนี่เดี๋ยวผมตรงนี้เราก็ปิดไปเลยนะครับนะผม ไม่ใช่สีดำหรอก ออกเป็นสีออกเทาๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เว้นบล็อกไว้นะครับบล็อกเว้นบล็อกนะ ต่อเพื่อเป็นหน้าต่างนะครับท่านผู้ชมนี่ เราก็จะทำประมาณนี้นะครับนะ นี่ครับผมก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ตรงนี้ปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยปิดไปเลย นี่สวยหรูใช่ไหมนะครับตรงนี้ก็ใส่เสาสี ขาวนะ นี่ครับผม ทรงบ้านก็จะออกมาประมาณนี้ครับออก modern นิดนึงนะครับท่านผู้ชม ไปครับ ทีนี้เราก็จะติดกระจกนะครับท่านผู้ชม ติดรอบบ้านเลยนะนี่ติดไปเลยนะครับท่านผู้ชมปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะ เนี่ยผมพอติดกระจกรอบบ้านแล้วนะครับผม เห็นผิดสังเกตนะครับผมก็เลยมาทุบออกนะครับคือตรงนี้คือผมทำผิดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแก้ตรงนี้นะครับย่นเข้ามาอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ย่นเข้ามานิดนึงนะเดี๋ยวทุบกระจกออกด้วยนี่ครับผม ออกแค่3บานนะ ตรงนี้ก็ต่อเสาขึ้นใหม่ครับผม คือ ผมทำผิดนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวคือเราก็จะทำใหม่ประมาณนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ผมลืมติดนะครับเดี๋ยวเราก็จะติดไปกันเลยนะครับนี่ ติดกระจกเลยนะครับท่านผู้ชม ไปครับเดี๋ยวเราก็แก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากใส่กระจกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ประตูนะครับนะ นี่ทุบกระจกออกนิดนึงนะครับมันเกินออกมานะ มาครับตรงนี้เราก็คั่นเป็นห้องนะครับนี่ ครับผมคั่นแบบ เนี่ยผมปิดเป็นห้องนะครับ ตรงนี้เราก็จะ เดี๋ยวหาตรงเจาะประตูก่อนนะ นี่ครับเดี๋ยวเราเจาะประตูตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อุดตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ต่อขึ้นนะครับ บังให้เป็นลิฟต์ขึ้นนะครับ ลิฟต์ขึ้นชั้น2นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะ ปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับ เราก็จะใส่ไม้ไอ้นี่นะครับเพื่อขึ้นไปยังชั้น2นะครับท่านผู้ชมนี่ เราก็จะขึ้นจะได้อย่างง่ายดายนะเดี๋ยวเราทุบตรงนี้ออกด้วยโอเค ปึ๊บปึ๊บนี่ครับผม ขึ้นมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเรา ก็จะกั้นทำเป็นคล้ายๆห้องลิฟต์นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ กั้นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมกั้นไปเลยนะครับนี่ กั้นออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะใส่ประตูเข้าไปด้วยนะ นี่ครับผมปึ๊บ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับภายในก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บ นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับนี่ ตรงนี้ก็ สามารถส่องออกไปข้างนอกได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมปึ๊บโอเคลงนะครับ ลงลงลง ไปครับปิดประตูนะครับนี่คล้ายๆลิฟต์เลยตรงนี้เราก็จะใส่ประตูนะ1บาน เดี๋ยวก็จะประมาณนี้นะครับห้องนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บ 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 นี่ครับผมเดี๋ยวเราตกแต่งนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาแก้ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผม แก้ตรงนี้อีกนิดหน่อยนะปึ๊บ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 ต่อมาอีก1บล็อกนะนี่ ตรงนี้ก็ใส่บล็อกสีดำเข้าไปนะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะตรงนี้ก็ใส่สแลบเข้าไปนะครับท่านผู้ชมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบก็ กดติดตามด้วยนะครับจุ๊บๆบ๊ายบาย